ไก่ FC พามาดูของดีนะวันนี้ โอ้โห อย่างนี้ต้องคุยกับเจ้าของซะหน่อยแล้ว สวนใครเนี่ย อุ้ยนู่นเจ้าของยืนอยู่ <laughs> โอ้ FC มากับอาจารย์ชาอาจารย์เชียนอีกแล้ว
<laughs>
อะไรอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับไหว้นะโมนะโม
ดี FC
ไม่อยากคุยเลยสวนนี้
อาจารย์เชียนเครียดอีกแล้วนะ
ไม่อยากคุยแล้วสวนนี้
เครียดเพราะอะไรอีกอาจารย์เชียน
ติด
ดูดิลูกประมาณ
เห็นเพื่อนติดลูกดีเครียดอีก
นี่
ผมว่าต้นนี้ไม่ต่ำกว่า200 ลูก
ที่เครียดนี่คือกลัวเราไ
กลัวเราจะไม่เป็นแบบนี้
ม่สวยแบบนี้
กลัวไม่ติด
เหรอ
กลัวว่าโหเห็นแล้ว
มีทุกกิ่ง
โอ้ย
สยองนะ
สยองเลย
แล้วกิ่งล่างดูกิ่งล่างเนี่ย
สยองนะ FC นี่แต่งเป็ดออกไปบ้างแล้วนี่
เมื่อกี้นี่ผม
นี่ ผมแต่งเมื่อกี้
ปิดเมื่อกี้นี่
ผมแต่งให้เมื่อกี้เป็ด ถ้าแต่งเร็วมันก็หล่นช้าหล่น
อันนี้สัก 3 ลูกก็พอแล้วนะเนี่ย FC เนี่ย3 ลูกพอแล้ว
เต็มเลยเนี่ย
เนี่ย กิ่งละ3 ลูก3 ลูกนี่ กิ่งยาวหน่อยก็สัก
โอ้
4-5 ลูกนะ FC
อันนี้เป็นร้อยนะ
อ๋อ
นี่
ผมว่าเป็นหลายร้อยอันนี้
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 12 20 30
อ๋อ
40กิ่งนี้กิ่งเดียว40
10 กิ่งก็ประมาณ400 ลูกต้นนี้
400 ลูก
อาจารย์เชียนเดินหนีเลย อาจารย์เชียนบอกไปก่อน ไม่คุยด้วยแล้ว
300 ลูกตัน
ไปแล้วไม่คุยแล้วต้นของเขา
โอ้
300 ลูกตันหนึ่ง
นี่แอบขโมยภาพแล้วนะแอบขโมยภาพแล้วนะ
ถ่าย
เดี๋ยวไปบอกนี่สวนตัวเองนะหวา
ไปติดไว้ที่สวนตัวเอง
อ๋อจะได้ออกแบบนี้นะ
ใช่
พี่
นะ บานดอกเสร็จรอเลย
แปลงเนี่ยเป็นแปลงที่เฮียเนี้ยมาครั้งวันแรกเลย
ใช่
กับเจ๊เจน ที่มาเยี่ยมเราแล้วเราก็
มาจากจันทร์
มาจากจันทร์ปุ๊บอาจารย์พาเข้าเลยวันนั้นตอนเย็น
ใช่ใช่
คือสวนนี้
ใช่
ตอนนั้นเป็นดอกบาน
เป็นดอก กำลังจะบาน
กำลังจะบานด้วยเพราะแปลงที่มันเรียกว่าดอกเหลืองๆเราเห็นเยอะมากคือแปลงนี้
ใช่ กำลังจะบาน
โอ้โห
เห็นแล้วไม่อยาก
หลังจากนั้นก็บาน
เข้าเลย
แปลงนี้ก็คือใช้ซานโฮ
ซาโนเต็มระบบ
เต็มระบบเลยตั้งแต่ทำดอกนะ
ตั้งแต่ทำดอกนะ
FC
แต่โปรแคลไม่ได้ใช้นี่ถ้าได้ใช้โปรแคลด้วย
กินอาหารดีแล้ว
ได้บูดินด้วยนี่สุดยอดเลย ลูกจะออกมา
แต่เห็นว่าแปลงนี้อาจารย์ก็ยังมีทีเด็ด
ใช่
เพราะว่าแปลงนี้มันออกก่อนเขา
มันมีบานผ่านฝนบ้าง
มันคือฝนน่ะช่วงจังหวะแปลงนี้ดอกบานฝนมันเยอะ
ครับ ผม
อาจารย์ก็เลยเอาทีเด็ดมาใช้หน่อย
ใช่เอาอะไรไม่รู้มาป้ายตรงนี้
อะไรอะซินไหม
ออกซิน
ออกซินไอซินเนี่ยเพราะเราเห็นหลักฐานอยู่ มีขูดมีทาอยู่ อันนี้ก็คือ
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ช่วงวิกฤตจะทำให้ติดเยอะมาก
วิกฤต ทำให้ทุเรียนติดเยอะ
ติดเยอะคือมันยังเหลือเยอะอยู่เยอะกว่าเดิม
ใช่ กิ่งนี้10 1 2ที่นับลูกดีๆนะ1 2 3 4 5 6 7
แล้วกิ่งนี้ได้ปัดดอกไหม ได้ปัดดอกไหมกิ่งนี้ ส่วนนี้
ปัดด้วย
ปัดดอกด้วยปกติ
แต่ช่วงฝนตกไม่ได้ปัด
แต่ดูแล้วเท่าที่เราไปแปลงอาจารย์ชาหลายๆแปลง ภาคใต้นะ ทาออกซินช่วย
ใช้ได้
จะดีมาก เพราะฝนไม่หยุดเลย
ใช่
อย่างเมื่อวานเนี้ยดอกที่เรากำลังบานกันฝนตก
ฝนตกอีก
ทั้งคืนเลยสิไม่รู้จะติดกันหรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าไม่ติดก็ผมได้ไข่คนเดียว
อุ้ยเดินหนีแล้วเดินหนีแล้ว เดินหนีแล้ว เพราะว่าอาจารย์เชียนกำลังจะบาน แล้วฝนตกไม่หยุดเลยนี่เริ่มเครียดแล้วนะ
ของผมก็มีอีก2แปลงกำลังจะบานอยู่
เดี๋ยวต้องเทคนิคนี้ต้องเอาไป
ใช่เอาไปใช้
ให้ FC เราใช้เพิ่มนะ
นะสั่งคนงานไปแล้ว
เฉพาะ ช่วงเนี้ยบานแล้วฝนเยอะ
ครับ
เอาไปใช้กัน FC เดี๋ยวค่อยให้
เซ็น
อาจารย์ชา
แนะวิท
แนะนำวิธีการ
ป้าย
เดี๋ยวตอนนี้เราสำรวจแปลงก่อน
ครับ
ว่าอาจารย์ติดต้นเดียวหรือเปล่า ต้นเดียวบอกกล้องแหงนให้เราดูยังข้างบนนะ มองไปนึกว่าไข่นกกระทาห้อยอยู่
โอ้โห
โอ้โห
เยอะมาก
ขนลุกแล้วลุกอีกนะ
ครับ
มีคนไม่ยอมเข้ากล้องหนึ่งคน
ไปเดินฝั่งนู้นไป
เราเดินไปหาก็ได้เถอะ
ดูต้นนี้
โอ้ติดหมดแล้วนี่
ติดหมดติดหมด
มีสองรุ่นนะมีมะเขือพวงอีกรุ่น
นี่มีอีกรุ่นหนึ่งกิ่งนี้ไว้ได้มันไม่มีรุ่นอื่น แต่ถ้ามีรุ่นเดียวก็เอาออกรุ่นเดียว
ข้างหลังนี่ก็ติดต้นใหญ่ๆ
ติดหมดเลยครับ
กิ่งล่างก็ติดนะกล้องดูกิ่งล่างหน่อยต้นใหญ่นี่
กิ่งนางติด
ปกติกิ่งล่างนี่ไม่ค่อยรอดนะ
ไม่ค่อยรอดจะร่วง
เครียด
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
มีคนเครียดแล้วหนึ่ง นี่กิ่งล่างก็ยังเหลือเยอะอยู่วันนี้ก็แฝงทัก 4-5 ลูกอยู่อาจารย์กิ่งนี้นะนี่ออกชนปลายเลยนี่
ดู ลูกสวยน้ำละเอียด นะยกทรงดี
ข้อดีคือเราสามารถจัดตำแหน่งได้ไง เพราะว่ามันมีให้เลือกเยอะเนี่ยจัดตำแหน่งได้นี่เป็ดเราออก
เป็นออก
คืออย่างเงี้ยบิดไม่กลับแล้วอาจารย์นี้
ใช่
แต่ถ้าเบี้ยวไปปลายนิดๆเนี่ยเรายังเก็บไว้ก่อนแต่นี่บิดไม่กลับแล้วนี่ไปทั้งลูกเลย นี่ยาวไปถึงโคนเนี่ย สุดยอดนะ ดูดิ
โอ้เต็มเลย
ข้างบนนี่เต็มคาราเบลอีกนะ
ชุดเดียวเลยเนี่ย
โหข้างหลังนี่ก็ติดดีมากอะ
เหลือ
เหลือ
นี่ต้นนี้อีกต้น
นี่ถ้าเป็นผมนะ ไอ้ดอกนี่ผมขอทิ้งหมดแล้ว
เอารุ่นเดียวเหลา
เอารุ่นเดียวพอ
นี่มา
นี่กับมะตูมนี่มะเขือพวงนี่ขอทิ้งให้หมด พอต้นแล้ว
เอารุ่นละสองรุ่น200
นี่ ดูข้างบนเนาะ
โอ้ ติดเป็นพวงไข่เลยนะ
<laughs>
เป็นพวงไข่เลย
เนี่ยต้องรีบอัดปุ๋ย12 6 12กับโปรแคปไป แล้วก็ รดน้ำเข้าไป
ยาขั้วเหนียวต้องเข้าทุกอย่างตอนนี้ ของเราใช้เป็นโปรแคป มีแคลเซียมโบรอน ช่วยเรื่องขั้วเหนียวขยาย ท่อน้ำท่ออาหารเขา กินให้เต็มที่ไปตอนนี้นะ กำลังแย่งกันนี่
กำลังแย่งกัน
เพราะขึ้นเกล็ดนี้กำลังแย่ง
มันกำลังจะโต
ใครอยู่ใครไปก็ช่วงนี้
สุดยอดเลยนะ เต็มราว
เต็มราว
สุดยอดทั้งพราว
สั่ง
เอามาดูอีกต้น ขนาดต้นป่วยนะนั่นนะดู
ต้นนี้ป่วยนะเพิ่งตัดกิ่งทิ้งกันไปนะ
ดูลูกอะติด
ติดไหม ติดเหมือนกันนะ
ดูเนี่ย
โอ้
ขนาดต้นป่วย
ต้นนี้ก็พอได้ครับปุ๋ยคืนนะ
ใช่ ติดลูกใหญ่แล้วนึงก็มี
เอากิ่งนี้ไปใหญ่กับเพื่อนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องแต่งในลูกงอนี่ออก แต่งลูก
ต้องโยงช่วยเพิ่ม
ใช่อย่างน้อย10 ลูกเลยนะกิ่งนี้ มา ต้องได้อ่ะ10 ลูก
พวกนี้ออกแล้วไม่เอา มาแว้งเนี่ย
นี่มาแวงด้วย ติดด้วย
ชุดนี้กำลังบาน
นี่ฝั่งนี้ก็ เต็ม คุณเชียนรีบเดินมาหน่อย มาดูหน่อย
กุเชียนเดินแบบอิดโรยมากเลย
มาดูหน่อยนั้นดูหน่อย ว่าทำไงดีอะ
ไม่แน่คนเราอาจจะดวงดีก็ได้
นี่
เยอะกว่านี้ก็ได้
นี่มาดูต้นเล็กนี่
เอาดูต้นเล็กให้หน่อย
ดูต้นเล็ก ดูต้นเล็ก นี่ต้นดูต้นเล็กด้วยเอา ให้ดูต้นเล็กด้วยเอา ว่ามันมีลูกไหม ข้างบน
ต้นนี้เอาสัก 40-50 ลูกก็พอละ
ดูข้างบนอ่ะ
<laughs>
40-50เลยเหรอ 20ไว้20
40-50
ลูกก่อนก็ได้
ไม่ใช่จะ4ลูกหรือ5ลูกหรือ10ลูกเลือกเอา
40-50 ลูกพอ
40-50
ดูข้างบนก่อน
ยกพวงเลยไว้พวงเอา
ทุเรียนพวงอ่ะ
ตัดตอนขายตัดกิ่งออกมาเลย
40-50นะไม่ใช่40-50ลูกนะ
ใช่
4 และ
4
5
5แล้วก็10
แล้วก็10
4กับ5 9เลย10
10กว่าลูกต้องมี
เดี๋ยวต้นนี้ด้วยเอา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ